ถึงแล้วจ้า โรสดักร้านป้าอ็อดมาแล้วเด้อ พี่น้องเด้อ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ร้านใหม่เด้อ สั่งเลย เอาเป็นตัวเลย เอาเป็นตัวเลยพ่อ ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า ข้างหลัง ข้างหลังร้านอะไรนะ สนามหลวงเด้อ จ้า ถึงแล้วจ้า อู้ เป็ดย่างเจ้าใหม่ จ้า จะลองดูว่าเป็นขนาดไหนเนาะ จะอร่อยแซ่บแบบใดพี่น้องเอ้ย อยากจะเห็นตั้งนานแล้ว เชฟนี่เห็นแต่อยู่ในทีวี โอ้โห จะชิม เอาเป็นตัวเลย เอาเป็นตัวเลยจ้า เอาเป็นตัวเลย เอาทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ที่สเปเชียลที่เห็นน่ะ ที่โฆษณานั้นน่ะ เอาทั้งตัวเลย
เป็นคาร์บอน
แหม สุดยอดเลย ซูเปอร์เชฟมาคุยด้วยเลย เห็นไหม เนี่ย ชื่อดังมากเชฟเนี่ย เห็นมาจากเมืองไทยเลยพี่น้อง นี่ป้าอ็อดอ่ะ Is it come with rice?
No, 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 no rice.
No rice.
Uh-huh.
Okay.
You have to order rice, no rice. Just,
Oh, I thought you speak Thai. Okay, get one order of this.
One order?
Yeah.
Okay, pork belly.
Yeah, pork belly, okay?
Okay.
อันนี้ละกินยังละเอ่ย อันนี้เป็นออเดอร์ สองออเดอร์ สาม แล้วก็จะเอาหยังก็เอาอีก บ่เป็นหยัง
โอ้ ซันเซ็ตยังอยู่เหรอจ๊ะ ใช่ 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 นี่ไปร้านใกล้ๆ นี่ไง มันมีทุกอย่างอยู่นี่ไง Crab roll โอเค กินเป็ดก่อนเนาะ อยากจะกินหลายวันแล้ว มาสองครั้งแล้วนะ ปิดอะ อะไรจ้า มาแล้ว มาแล้ว
ชุดใหญ่ป่ะคะ
ชุดใหญ่จ้า โอ้ อันนี้ชุดใหญ่ กะวางหั่นแหละ แล้วก็เปลี่ยนไปพอ โอ้โห สุดยอดเลย ชุดใหญ่
อันนี้คือครึ่งตัว
ครึ่งตัว
เอากระดูกออกหมด
โอ้
โอ้
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ครึ่งตัว
ต้องลองก่อนเหรอ
โอ้ ดูดี ดูดี
ยังไม่พอ สั่งเพิ่ม
ครับ ครับ ดูดีมาก ดูดีมาก
ลองเลย ยังไงก็ต้องลอง
ครับผม
ยังไงก็ต้องลอง
มี
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด มีอะไรจ๊ะ
เอาเพียวๆ ก่อนนะ
เอาน้ำอะไรจ๊ะ ใครเอาชา ใครเอาสมูทตี้อะไรไหม
มีชา มีกาแฟ มีเก๊กฮวย มีกระเจี๊ยบ
เอากระเจี๊ยบที่หนึ่งนะคะ
ครับผม
เอาเก๊กฮวยไหม
เก๊กฮวยไหม
ดอกไม้
โอ้ มียังเหรอ
เอาเลย เอาเลย เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดมา
เจ๊กฮวยไม่ใช่เจ๊กซวย
เออ เอามา กระเจี๊ยบหนึ่ง เก๊กฮวยหนึ่ง
เอา
น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ครบชุดเลย ครบชุดเลยพี่น้องเบิ่งนี่ สะออนแซบพาแซบแล้วเด้อ เส้นเล็กเป็ดย่างป้าอ๊อดถึงแล้วจ้า LA จ้า อันนี้เป็ดย่างไม่มีกระดูกจ้า
พอแล้ว
อันนี้คือสามชั้นจ้า น้ำจิ้ม
อร่อย
ไม่เข้าคือบ่เอา สุดยอดเลย สุดยอดเลย เป็นไง ชิมดูสิ เอาชิมผักซะนั้นเลย คุณพ่อเป็นยังไงไหน เอาชิมหมูให้ดูซิว่าอร่อยไหม หมูกรอบเนี่ย
ข้าวนี่บ่ต้องสั่งแล้วเนาะ เอามีถ้วยข้าวมาถ้วยหนึ่งก็พอแล้ว
ไปสั่งให้หยัง ไผจังบ่กิน เอา พอซิมเบิ่งดูแซ่บบ่
อร่อย
หมูเด้อ อร่อยจริง หมูสามชั้นจ้า ย่าง อร่อยจ้า เชิญเลย
ไม่อวยนะ พูดจริง
โอเค ไม่อวย พูดจริง จ้า อร่อย อร่อย อร่อยแซ่บจริงๆ อ่ะ อย่าลืมเด้อ สะออนแซ่บพาแซ่บพี่น้อง ป้าอ็อด LA จ้า ป้าอ็อด LA จ้า
ครับผม
อร่อยแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันจ้า สุดยอดเลย นี่ หมูสามชั้นย่าง ชิมดูสักชิ้นดูสิเป็นไงเนาะ อร่อยไหมนี่ มา อร่อยแซ่บกัน ไม่ได้กินแล้ว ถ้าไม่กินนะ ไม่นั่งไม่ได้กินจ้า
มากเลย เอา
พอจับให้เลยบ้านนี้
มันกินไม่หมด
หมูสามชั้นนะจ๊ะ จะอร่อยขนาดไหนชิมให้ดู สะออนแซ่บค่ะ
แซ่บจ้า น้ำจิ้ม
เนื้อนุ่มๆ กรอบนิดๆ อันนี้เป็ด เป็ดนี่มากับ มีบะหมี่หยก บะหมี่หยก ชิมดูนะพี่น้องนะ ป้าอ็อดที่ LA นะจ๊ะ แบบดี แบบเนาะ
เข้าใจ โจรนั่นก็จะเอาออเดอร์เอาหลาย
เดี๋ยวชิม ชิมให้
ส้มตำนะครับ
ส้มตำไม่เอาข้าวแล้วนะครับ
ไม่เอาครับ ครับ ครับผม
ขอบคุณนะ
โอ้โห เปรี้ยวนิดๆ จัดเต็มเลย จัดเต็มเลย
เธอ
เอามาเลย
จัดเต็ม
ชิมดูก่อนนะ มากับเส้น เดี๋ยวเอาพริกก่อน เอาพริกก่อนสักนิด
เอา
โอ้ย
ของแถวก่อน ดูค่ะ ของแถว จะมีน้ำปลาร้าอีก แต่ว่ามันต้มกับน้ำปลาร้ามันบ่แซ่บ
ป้าอ็อด LA อย่าลืมเด้อ ร้านใหม่ เป็ดย่าง LA ป้าอ็อดจ้า จ้า ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อร่อยจ้ะ เอาแคบหมูออกมาเลย ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
แซ่บเลย
แซ่บๆ
มี
นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีปลาร้า มีปลาร้า มีปลาแดกเลย ตำไทย
ฮะ มีแต่น้ำส้ม
มีปลาร้า มีปลาแดก
มีแต่น้ำส้ม น้ำเปล่าเอาไหมนี่
ได้แล้ว เมื่อกี้อยากเว้าแฮง ของกินเต็มหูคอ ขึ้นอยากเว้าแฮง
แซ่บๆ ป้าออด LA เด้อ พี่น้องเด้อ
เอาเป็ดใส่ให้ค่อยเด้อ จงบ่ เจ้าคีบมาใส่โลด เคี่ยวให้ค่อยจักตอนค่อยก็เอา
ก็ให้หมดจาน
โอเค Gracias.
De nada.
ไม่มีกระดูก อร่อยจ้ะ แซ่บบ่คะ แก้วแซ่บบ่
แซ่บ แซ่บหลาย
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 สั่งแนวใหม่อีก เนี่ย แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ร้านป้าออด LA เป็ดย่างเปิดใหม่จ้า เชิญเด้อ เชิญเด้อ ได้ไปได้มาพี่น้อง แซ่บๆ แซ่บๆ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ Thank you หลายๆ แข็งแฮง แข็งแฮง บะหมี่หยกมากับเป็ดย่างจ้า สองคน 35 เหรียญนะ ครึ่งเป็ดครึ่งตัวจ้า อันนี้เป็น roast duck บะหมี่จ้ะ แต่เราไม่เอาเส้นบะหมี่ เราเอาเส้นเล็ก
ครึ่งตัว
เอาเส้นเล็กนะจ๊ะ
35 เหรียญ ถ้าไม่อยากจ่ายเงินก็ทำกินเอง
จ้า เชิญนะจ๊ะ อย่าลืมจ้า LA จ้า เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ กดติดตามให้เด้อ ใจหลายเด้อ Thank you เฮงๆ เฮงๆ